ก็วันนี้มาอีกสวนหนึ่ง นะครับ นี่ใช่ต้นไอ้นี่มั้ยเนี่ย ต้นมอสเตอร่า
ไม่รู้จัก
แต่ตัวนี้นี่มันไม่ใช่ตัวแบบ ใบด่างอะ
เออนั่นปีด่าง
นั่นใบด่างนี่คือต้น ใช่เปล่าเดี๋ยวถามคนที่มีความรู้
อาจจะงามแล้วก็เขียวก็ได้ อาจจะนะ
เนี่ย มีต้นเดียวขึ้นประกบกับเสาไฟ ลักษณะลำต้นก็จะเป็น อย่างนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างใน อันนี้เป็นสวนเก่าของ ตาเจง ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มีต้นอะไรแปลกๆมั่ง ก็ แต่ลักษณะต้นเมื่อกี้แล้วคือมันเป็นไม้เลื้อยนะ ไม้เลื้อย มัน เหมือนกับ ต้นไหลเงินน่ะ ก็เลย ถ่ายมาทึกไว้ นี่ก็ มาเที่ยว พาแม่มาสับทางมะพร้าวด้วย เจ้าของที่นี่เขาก็ ยกย้ายไปหมดแล้ว เห็นไหม ไทยน้ำยนต์ เลยไทยน้ำยนต์ไปก็สวนป้าแต๋วแล้ว ใครบอกทำเลไม่น่ามีสภาพน้ำเลย น่าจะมีแต่ เหี้ย ตัวเงินตัวทองนั่นแหละ เราไม่ได้ข้ามมานานเลยด้วย นี่คือต้น ไหลเงิน ใบประมาณนี้ มันไต่ต้นมะพร้าวขึ้นไปอยู่ โน่นอีก นี่ ก็ลองดูเดี๋ยวกลับไปลองเช็คดูเหมือนกัน ว่ามันใช่หรือเปล่า รู้สึกว่าเห็นเขาประกาศลงขายกันอยู่นะ และที่มันซื้อขายกันได้ก็คือมีในกลุ่ม โอ้นี่รังกระรอก มีในกลุ่มแล้วก็มีที่ อะไรอีกอะ ในเว็บ นานาการ์เด้น โอ้เป็นต้นข่อยเนี่ย ข้างล่างนี่คือสาบเสือ ทะลุออกมีสายหนึ่งแล้ว ที่จะเดิน กลับไปดูแม่ก่อนดีกว่า ไม่มีต้นไม้ไม่มาก ก็ เราก็ไป5 นาทีแล้ว โอเคงั้นคลิปนี้ก็พอจะเพียงเท่านี้